วันนี้เราจะมาพอกหน้ากันนะครับด้วยโยเกิร์ตกับขมิ้นนะครับ เราจะมารีวิวนะครับ โดยนางแบบแสนสวยของเราเราก็จะทาไปที่นี้ ทาไปที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ช่างเสริมสวยเรานำเข้ามาจากสถานความงามแมรี่บิวตี้นะ สถานความงามนี้เขารับทำเกี่ยวกับนวดหน้า <laughs> นี่นะฮะพอกไปเลยนะครับ พอกไปแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ไปล้างออก นะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ 20 นาที เดี๋ยวก็ไปล้างออกนะครับ